สวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเราเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเนาะก่อนไปก่อนที่จะไปอังกฤษอ่ะ มาเริ่มที่เรื่องที่หนึ่งกันเลยนั่นคือวีซ่า ก็สำหรับวีซ่านะทุกคนอ่าปกติแล้วที่อังกฤษเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการให้เราที่จะจองตั๋วเครื่องบินก่อนนั่นหมายความว่าเราสามารถไปขอวีซ่าโดยที่ยังไม่มีตั๋วเครื่องบินได้นะจ๊ะแต่สิ่งที่เตรียมบ้างสำคัญสำคัญเลยก็คือข้อหนึ่งเราต้องมีแผนการเดินทางว่าเราจะไปที่ไหนบ้าง แล้วก็ข้อสองเอ่อพวก bank statement หมายความว่าเราต้องขอ statement กับธนาคารหรือว่าเอ่อ request จากเว็บไซต์หรือว่าจากแอป mobile เนาะของธนาคารต่างๆ แล้วก็อันที่สำคัญที่เรารู้สึกว่าก็ควรจะต้องมีก็คือใบรับรองงาน ซึ่งควรจะออกเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าสำหรับใครที่ทำงานส่วนตัวก็ควรจะต้องแบบเขามีเรียกว่าว่าอะไรอะไอ้ใบที่จดว่าบริษัทคุณทำงานอะไรอะไรประมาณประมาณนี้เนาะ ก็คิดว่าคร่าวๆน่าจะประมาณนี้จ้ะสำหรับวีซ่า แล้วก็ วิธีการขอวีซ่าคือข้อแรกเลยเราจะต้องอ่าไปที่ เว็บไซต์เพื่อจะไปกรอกข้อมูลเดี๋ยวเราจะส่ง เว็บไซต์ไว้ข้างล่างเนาะแล้วก็ข้อที่สองหลังจากกรอกเสร็จเราจะต้องจองคิวเพื่อจะไปเก็บ biometric หรือว่าไปเก็บพวกลายนิ้วมืออ่าเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ยที่ไปอ่าเข้าไปเก็บเหมือนแบบรูม่านตาอะไรประมาณนี้แล้วก็พอเราได้วันจองเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องอัปโหลดเอกสารที่เราพูดคร่าวๆไปเมื่อกี้ พอหลังจากนั้นก็คือรอไปเก็บ biometric เสร็จปุ๊บก็คือ เรียบร้อยแล้ววีซ่าไม่ต้องเตรียมรูปหรือว่าอะไรใดๆเกี่ยวกับรูปภาพเราจะไปถ่ายวันเดียวกันกับที่เก็บ biometric นั่นเอง แล้วก็นอกนั้นรออย่างเดียวเลย ช่วงนี้ได้ข่าวว่าวีซ่านานมากๆแล้วก็เรียกว่าอะไรเดียมันไม่ค่อยตามคิวเท่าไหร่บางคนไปเร็วไปช้าอาจจะได้ก่อนอะไรมันขึ้นอยู่กับเขาพิจารณาด้วยเนาะก็ ประมาณนี้จ้ะทุกคนหวังว่าจะ ขอให้ทุกคนผ่านวีซ่าไวๆนะจ๊ะสำหรับวีซ่ามีประมาณนี้จ้า เรื่องที่สองนั่นก็คือดู list ก่อนนะ <laughs> วัคซีนพาสปอร์ตก็สำหรับวัคซีนพาสปอร์ตนะทุกคนสามารถขอได้จากหมอพร้อมเด้อแต่เราจะบอกว่าสำหรับอังกฤษนั้นจริงๆเขาตอนที่เราไปเช็คอินนะเขา การบินไทยเขาขอดูแต่ว่าพอไปถึงอังกฤษเขาก็ไม่ได้สนใจเนาะไปถึงอังกฤษใช้แค่ พาสปอร์ตกับวีซ่าแค่นั้นเองจ้า ข้อที่สามนะจ๊ะสำหรับอังกฤษหรือว่า ยู เค เนี่ยเขาใช้เงินที่มีชื่อเรียกว่าปอนด์นะจ๊ะก็สามารถแลกได้ทั้ง ตามที่แลกต่างๆได้เลยแต่เราแนะนำว่าให้ทุกคนทำ Travel Card ไว้เหตุผลก็คือตอนนี้ที่อังกฤษคือใช้มันเป็นแบบสังคมไร้เงินสดมากๆไม่ว่าจะซื้อของ สามสิบ เพนหรือว่า สี่สิบ เพนอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้หน่อยก็คือสามารถจ่ายด้วยการ์ดได้แล้วคือให้ทุกคนทำไปจะดีที่สุดนะจ๊ะแล้วก็ให้เอาเงินสดติดตัวไปสักร้อยปอนด์ก็คือประมาณ สี่พัน ก็พออืมประมาณ สี่พัน กว่าบาทแค่นี้เองจ้ะ ตมเนาะที่นี่ตม ไม่ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ต้องเขียนใบเข้าประเทศเลยก็สามารถใช้พาสปอร์ตของเรากับวีซ่าที่เรามีได้เลย แล้วก็คำถามที่เราโดนถามก็จะมีว่ามากี่วันมาทำอะไร อยู่ที่ไทยใช่ไหม ทำอาชีพอะไรแค่นี้เองก็ วันนั้นที่เราไปตมคิวยาวมากคือรอประมาณแบบเกือบสองชั่วโมงนะให้ทุกคนเผื่อเวลานิดนึงแบบถ้าสมมติว่าต้องไปต่างจังหวัดต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ให้แบบจองให้มันไกลๆนิดนึงแล้วก็พอเข้าไปถึงตมใช้เวลาแค่ประมาณ สามถึงห้า นาทีแค่นั้นเองเสร็จเรียบร้อย ข้อที่ห้า ปลั๊กนะจ๊ะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ปลั๊กก็คือปลั๊กที่นู่นใช้เป็นแบบสามขา เหมือนรู้สึกจะอันเดียวกับฮ่องกงนะเออก็ไฟก็คือรู้สึกจะเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ปกติเราสามารถเอาไอ้เจ้าตัวสามขาเนี่ยต่อกับไอ้ปลั๊กไฟเราได้แล้วก็เสียบใช้ได้ปกติเลยจ้า ข้อที่หกการเดินทางนะจ๊ะการเดินทางในลอนดอนมีทั้งรถเมล์มีทั้ง Tube หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็สามารถนั่งแท็กซี่ก็ได้แต่ว่าเป็นหลักของเราคือเราจะใช้ Tube แล้วก็รถเมล์เป็นหลักเนาะ บัตรรถไฟฟ้าเราใช้ oyster card นะ oyster card นี่คือเป็น contactless ก็คือสามารถติดได้เลยเราเติมเงินได้จากตู้ตามสถานี Tube ต่างๆเนาะก็แนะนำว่าให้ไปดูแล้วกันว่าเราอยู่ลอนดอนกี่วันมันก็จะมีลดราคาเช่นถ้าคุณอยู่โซนหนึ่ง ถึงโซนสองก็จะราคาประมาณเท่านี้ limit ต่อ day ประมาณเท่านี้หรือว่าถ้าสมมติอยู่เจ็ดวันเราสามารถซื้อแบบ travel card ที่มันจะถูกกว่ารู้สึกจะไม่ได้ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ปอนด์สำหรับเจ็ดวันก็ให้ทุกคนลองไปดูกันละกันว่าอยู่กี่วันเหมาะแบบไหนนะจ๊ะ ข้อที่เจ็ดที่พักสำหรับเราเราจองเป็น Airbnb นะจ๊ะก็คืนละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อย นี่แหละอยู่แถว Little Little Venice เนาะอืมค่อนข้างสะดวกนะเพราะว่าเพราะว่ามันใกล้กับ Paddington ก็คือพอพอเราคือเราไปบาสมาก่อนพอเราลง รถไฟจากบาสเราแค่ลากกระเป๋าประมาณเดินประมาณ ยี่สิบ นาทีอ่ะก็ถึงที่พักแล้วก็ให้ทุกคนดูเอาไว้ว่า แบบเดินทางช่วงไหนมากแบบสามารถเดินได้ไหมหมายถึงว่าที่เที่ยวที่พักของเรากับที่เที่ยวของเรามันเดินไปได้ไหมจะได้ประหยัดค่าเดินทางด้วยนะจ๊ะแล้วก็นอกจาก Airbnb เราสามารถก็คือมี booking dot com ก็เป็น hotel ธรรมดาอย่างที่ทุกคนต้องการหรือว่าอยากจะ อยู่ใน survival หน่อยก็อาจจะไปดูที่ hostel เพราะว่า hostel มันราคาถูก เหตุผลที่เราเลือก Airbnb ก็คือข้อหนึ่งเราอยากได้ที่วางกระเป๋าพอสมควรก็เลยเลือกที่นี่นะแล้วก็ข้อสองก็คือ มันมีครัวเพราะว่า Airbnb มีครัวอยู่แล้วก็ตอนเย็นเราจะทำกับข้าวส่วนตอนกลางวันออกไปกินข้างนอกเนาะก็อยากมีที่ทำกับข้าวด้วย ข้อที่สามที่นี่ก็คือเหมือนแบบเป็นแชร์ห้องน้ำหรือว่าแชร์ห้องครัวเนี่ยเป็นเรื่องปกติก็คิดว่าถ้าใครรับเรื่องพวกนี้ได้ก็นอน Airbnb ได้สบายมากจ้า ข้อที่แปดนะจ๊ะเรื่องอาหารที่นี่ก็ถ้าไปก็ทุกคนก็ต้องกิน Fish and Chips อยู่แล้วใช่ปะแต่ว่าถ้าสมมติคนเบื่ออาหารพวกแบบ Fish and Chips หรืออาหารฝรั่งอย่างเงี้ยเราแนะนำว่าให้ทุกคนไปที่ไชน่าทาวน์นะจ๊ะอาหารแบบหลากหลายมากมีทั้งญี่ปุ่นเกาหลีไทยก็มีนะเออชอบมากเลยแล้วก็อาหารที่เราเจอเนี่ยถ้าเป็นอาหารตอนเช้าแบบในร้านอาหารเช้าพวก Place a Manager นี่ก็คือราคาประมาณ สามปอนด์ขึ้นไปประมาณเนี้ยอืมแล้วก็ถ้าสำหรับเป็นอาหารกลางวันที่เรากินข้างนอกเนี้ยเราก็จะเป็นหกปอนด์ถึงสิบห้าปอนด์อันเนี้ยคือแล้วแต่เลยส่วนอาหารเย็นเราไปกินมาหนึ่งมื้อคือเป็นอาหารอินเดียเนาะรู้สึกมื้อนั้นจะหมดไปยี่สิบสองปอนด์ ก็อันเนี้ยคือสามารถเลือกได้เลยแล้วอาหารหลากหลายมากแล้วก็อร่อยมากจ้า ข้อที่เก้านะจ๊ะแอปพลิเคชันก็คือแอปพลิเคชันที่อยากจะแนะนำเลยเนี่ยก็คือมีหนึ่ง สอง สามแอปที่เราใช้หลักๆนะแอปแรกชื่อว่า Trainline อันนี้ใช้สำหรับจอง เอ่อตั๋วรถไฟแบบ ไประหว่างเมืองอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งจองเร็วก็ยิ่งราคาถูกรู้สึกว่าเราจะได้เที่ยวละประมาณสิบปอนด์สำหรับไปออกฟอร์ดไม่ใช่เที่ยวสิบปอนด์คือไปกลับอ่ะสิบปอนด์ก็คือถูกมากๆเนาะเอาเป็นว่าถ้าใครนั่งรถไฟแล้วต้องต้องไปนอกเมืองเนี่ยก็ Trainline จะช่วยคุณได้นะจ๊ะสามารถโหลดมาที่มือถือได้เลยอันที่สองอันนี้เป็นสิ่งที่เราใช้มากที่สุดในลอนดอนนั่นก็คือ City Mapper City Mapper เป็นแอปพลิเคชันที่ มีความคล้ายคลึงกับ Google Google Map เนาะแต่สิ่งที่มันดีกว่าคือมันจะบอกถึงขนาดว่าถ้าสมมติเป็นรถเมล์ก็บอกว่าเออเธอต้องไปขึ้นป้าย A B C D อะไรอย่างนี้แล้วก็ฝั่งไหนอะไรเงี้ยบอกหมดเลยแล้วก็มากไปกว่านั้นคือพอเราขึ้นไปบนรถรถบัสแล้วเนี่ยมันบอกด้วยว่าตอนนี้ถึง stop ไหนเราต้องลง stop เท่าไหร่แล้วก็มีเหมือน notification บอกด้วยว่าเออพอถึงแล้วแบบเตือนเราว่าเราต้องลงแล้วนะอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ส่วนเคล็ดลับอีกนิดนึงคือถ้าใครใช้ City Mapper เพื่อจะขึ้น Tube หรือรถไฟใต้ดินเนี่ยให้ search ก่อนที่จะลงรถไฟใต้ดินนะจ๊ะ เพราะพอลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีสัญญาณ แต่ว่าตัวแอปพลิเคชันยังสามารถเปิดดูได้นะ แต่ว่าจะ search ใหม่ไม่ได้แล้วจ้า ข้อที่สาม แอปที่สามที่เราจะแนะนำก็คือ Google Map คือปกติแล้วเราใช้ City mapper แล้วใช่ปะ แต่ว่าพอเราแบบเหมือนออกจากไอ้ตรงนั้นไปแล้วส่วนมากมันจะไอ้เขาเรียกว่าอะไรไอ้ที่แบบหาทางว่าเราจะออกทางไหนแบบเพื่อจะเดินต่ออย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยตรงเท่ากับ Google Map เราก็ใช้ Google Map ช่วยตรงนั้นก็ง่ายๆก็คือ Trainline แล้วก็มี City mapper แล้วข้อสามก็คือ Google Map จ้า ข้อที่สิบสำหรับการเข้าเมืองจาก Heathrow Airport นะก็เราแนะนำมันมีอยู่ประมาณ สามสี่ ทางเนาะก็คือทางแรกก็จะเป็น Heathrow Express รู้สึกวันนี้จะกลับแบบเร็วมากๆ คือประมาณประมาณ สิบห้า นาทีถึง แต่ว่ามันก็จะแพงที่สุดนะจำราคาไม่ได้จะขึ้นให้อีกที แล้วก็อันที่สองก็คือเป็นรถไฟที่เราใช้ตอนที่เรากลับไปที่ Heathrow ก็คือราคา สิบเอ็ด ปอนด์ยี่สิบ เวลารู้สึกจะประมาณ ยี่สิบห้า นาที จากตรงแพดดิงตันเข้าไปที่ Heathrow เนาะข้อที่สาม ทุกคนสามารถขึ้น Tube ได้แต่เราไม่ชัวร์เรื่องราคา แต่ว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะไปหาราคาให้แล้วก็ขึ้นให้ตรงนี้นะจ๊ะ หรือว่ามีทางเรื่องนึงก็คือทุกคนสามารถขึ้นรถบัสได้ อันนี้ก็คือจะเป็นของ National Express สามารถมันก็จะแบบมีไปทางมีมันจะมีเขียนบอกแหละว่าเราจะไปลงที่สถานีไหนก็สำหรับการเดินทางเข้าเมืองก็จะประมาณนี้จ้า แต่ว่าถ้าใครมีเงินแล้วก็คือที่จะจ่ายได้เราว่าแท็กซี่ก็สะดวกนะ แต่ว่าถ้าเป็นตอนเย็นๆอ่ะรถจะติดมากเลยจ้า ข้อที่สิบเอ็ดอ่าอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วก็โทรศัพท์ เราซื้อที่ชื่อว่า giffgaff ก็คือเป็นแบบที่ไม่ผูกสัญเขาเรียกอะไรไม่ผูกมัดไม่มีแบบสัญญาที่จะต้องเอ่อเหมือนเราต้องใช้ทุกๆเดือนอะไรอย่างนี้เนาะก็ที่เราใช้ราคา สิบห้า ปอนด์หรือประมาณ หกเจ็ดร้อย บาท แล้วก็ใช้ได้หนึ่งเดือนอินเทอร์เน็ตทั้งหมด สามสิบ กิก แล้วก็มันยังจะมีหลาย ๆ หลาย ๆ ยี่ห้อก็คืออันเนี้ยแล้วแต่ชอบเลยแต่สำหรับเรารู้สึกว่า giffgaff ก็คืออ่ะข้อหนึ่งสัญญาณมันก็คือโอเคแหละ แต่ว่าพอลงไปใต้ดินก็ไม่มี ซึ่งมันก็น่าจะเป็นทุกอันอยู่แล้ว เออ แล้วก็ข้อสองคือรู้สึกว่ามันให้อินเทอร์เน็ตเยอะดี แบบเหมือนว่าถ้าสมมุติว่าไปที่ Airbnb แล้วอินเทอร์เน็ตมันไม่ดีแล้วเราสามารถใช้เน็ตเราได้นะก็เลยซื้อสัก สามสิบ กิกเลย แต่จริงๆมันมีถูกสุดประมาณ สิบ ปอนด์ได้ สิบ สิบ กิก หรือ สิบห้า กิกอะไรเนี่ยแหละ ประมาณเนี้ย อืม ข้อที่ สิบสอง ร้านสะดวกซื้อ ถ้าสมมุติว่าทุกคนไปแล้วคือมีของที่ต้องซื้อเนี่ยเรามีแนะนำมี chain ประมาณ สามสี่อย่างสามสี่แบรนด์เนาะก็คืออันแรกมี Sainsbury's Sainsbury's ก็จะเป็นของของสดรวมกับของใช้เนี่ยธรรมดา เอ็ม เอ็ม เอส เอ็ม แอนด์ เอส หรือว่า Marks and Spencer มันจะมี สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง เป็น Marks and Spencer Simply Food อันนี้ก็คือจะมีแต่อาหารล้วนๆ แต่ว่าถ้าเป็น Marks and Spencer อันใหญ่มันก็จะมีเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ต่างๆด้วย อันที่ สาม Tesco Tesco ก็คือจะเป็นทั้งของใช้ แต่ว่ามันจะเป็นช็อปเล็กๆนะ เป็นของใช้แล้วก็ของกินเนาะ แต่ว่าถ้าทุกคนอยากได้ของถูกๆเนี่ย ให้ทุกคนมองหาที่มียี่ห้อที่ชื่อว่า One Pound ส่วนตัวเราเราไม่ค่อยเห็นเยอะเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับ สาม แบรนด์ที่เราบอกไปข้างต้นเนาะ ก็สำหรับร้านสะดวกซื้อก็สำหรับเราคิดว่า M M and S เนี่ยตอบตอบโจทย์มากคือชอบมากรู้สึกของเยอะดี ข้อที่ควรรู้ข้อที่ สิบสาม ก็คือทุกคนควรจะมีรองเท้าที่ดี เหตุผลก็คือที่อย่างเราไปลอนดอนเงี้ย วันหนึ่งเราเดินประมาณ สามหมื่นเก้าพัน อ่ะ คือมันเดินเยอะมากๆ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวมันเหมือนแบบ ตรงนี้จากตรงนี้หนึ่งโล ตรงนี้จากนี้สองโล อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ คือมันค่อนข้างใกล้ มันไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งรถไฟหรือว่านั่งรถบัสตลอดเวลา ก็คือให้ทุกคนเตรียมรองเท้าให้ดีๆ แล้วก็มันเดินเยอะมากๆนะจ๊ะ ข้อที่ สิบสี่ museum สำหรับที่นี่ museum ฟรีเยอะมากในลอนดอนเด้อ อันที่เราคิดว่าไม่ควรพลาดเลยก็คือข้อหนึ่งในใจก็คือ National History Museum อันเนี้ยคือมันว้าวมากสำหรับเรา ที่นี่เข้าฟรีแต่ว่าทุกคนต้องจองตั๋วไปก่อนนะ แล้วก็อันนึงที่เรารู้สึกว่าไม่ควรพลาดเลยก็คือ British Museum ก็คือมันอลังการแหละ มันเก็บแบบโดยเฉพาะของที่เราไม่คิดว่ามันจะมาอยู่ที่เนี่ย มันก็มาอยู่ที่นี่ เช่นพวกแบบมัมมี่ หรือว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะมหาวิหารเพนทากอนหรอ ถ้าออกเสียงไม่ถูกเดี๋ยวจะขึ้นให้ที เออพาเทนอน ไม่ใช่เพนทากอน พาเทนอน ที่มันอยู่ที่กรีก ที่มันอยู่ในภูเขาแบบที่มันสูงๆอ่ะ ไอ้พวกแกะสลักข้างในก็คือมาเก็บไว้ที่นี่นะ ก็โอ้แบบรู้สึกว่ามันอลังการมากๆเลย แล้วก็สำหรับอีกที่หนึ่งที่เราอยากแนะนำว่าเออ ก็ ก็น่าสนใจนะ ก็คือ Tate Modern อันเนี้ยนอกจากข้างในจะมีแบบพวกศิลปะให้เราดูแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือฝั่งตรงข้ามเป็นเซนต์พอลนะ คือถ่ายรูปสวยมากตรงนั้นมี Millennium Bridge เออ ก็ถ้าใครไปลอนดอนก็อยากให้ทุกคนได้ลองไป museum ฟรีๆแบบนี้นะจ๊ะ คิดว่าแบบเป็นอะไรที่ดีมากและคุ้มมากจ้า ข้อที่ สิบห้า นะจ๊ะ สำหรับข้อที่ สิบห้า ใครที่เหมือนแบบต้องการห้องน้ำอย่างเงี้ยเวลาฉุกเฉินซึ่งมีอยู่วันหนึ่งที่เราต้องการแบบนั้น แล้วห้องน้ำมันค่อนข้างหายากแหละ แต่ให้ทุกคนมองหา เค เอฟ ซี หรือว่า Marks Spencer ที่เป็น Marks and Spencer ใหญ่ๆ แล้วก็ McDonald เนาะเขาจะมีห้องน้ำไว้บริการด้วย แต่ว่าทุกคนเข้าไปเนาะก็นิดนึงเนาะก็ช่วยเขาซื้ออะไรสักนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ถ้าใครฉุกเฉินให้มองประมาณสาม สามห้างเนี่ยเอาไว้ก็จะช่วยคุณได้เข้าห้องน้ำได้แบบที่มัน save my life วันนั้นมากๆเลย หมดไปแล้วสำหรับ สิบห้า ข้อเนาะที่เราจะอยากบอกทุกคนก่อนที่จะไปเที่ยวอังกฤษนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้กำลังจะพูดถึงของแถมที่อยากจะพูดเนาะว่าวันเดินทางเราใช้อะไรบ้าง ส่วนเรื่องตอนวันเดินทางสิ่งที่เราต้องใช้คือตั๋วเครื่องบิน พาสปอร์ต ที่มีวีซ่าอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ข้อสามคือวัคซีนพาสปอร์ตที่ เขาจะต้องตรวจ อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่า เราไปการบินไทยมันใช้แค่นี้ แต่ว่าถ้าทุกคนไปสายการบินอื่นอาจจะต้อง ต้องการไอ้ อาร์ ที พี ซี อาร์ ผลที่เป็นลบด้วยเนาะ ก็ยังไงก็ให้ตรวจเช็คกันอีกทีนึง ส่วนวันกลับสิ่งที่เราใช้คือเราใช้ Thailand Pass ซึ่งใน Thailand Pass มันจะมีบอกวัคซีนพาสปอร์ตอยู่แล้วว่าเราแบบฉีดวัคซีนอะไรมา แล้วก็เรานอนที่โรงแรมไหนเนาะ ก็กลับมาเนี่ย หกโมงเช้า เราจองโรงแรม Test and Go เอาไว้ เขาก็จะมารับที่ gate สิบหรือเก้านี่แหละ เออ มันจะมีป้ายบอกนะทุกคนลองไปอ่านดู พอรับเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปส่งเราที่โรงพยาบาลเพื่อ swab swab เสร็จปุ๊บเราก็มานอนที่โรงแรมของเราประมาณ คือไป swab ตอนเจ็ดโมงมันได้ประมาณบ่ายสาม เออ ก็บ่ายสี่เราก็กลับบ้านแหละ อืม แล้วก็พอกลับบ้านเสร็จเรากักตัวเองอีกประมาณ ห้าวัน เพราะว่าวันที่ห้าเขาให้เขาให้ เอ ที เค มาตรวจเอง ก็จะถ้าตรวจเสร็จแล้วก็จะออกจากการกักตัวเลย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนคิดว่ามันอาจจะช่วยทุกคนได้สำหรับคนที่อยากเดินทางไปอังกฤษในช่วงนี้นะจ๊ะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อีกอย่าลืมบอกเรานะ เพราะว่าจริงๆแล้วปกติเราก็ไม่ได้ทำคลิปพวกนี้เท่าไหร่ แต่ว่าพอดีเห็นว่ามันช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบ เออยังต้องต้องการเอกสารแล้วก็ต้องทำหลายๆอย่างอะเนาะ ก็เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ที่ช่อง Travel with Kan ได้นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นเริ่ม อี พี หนึ่ง เป็นอังกฤษที่เราไปเที่ยวแล้วนะ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย